อันยอง อันยอง อันยองอันยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊เองเนาะมาดูกลุ่ม Lucky Time ในรอบเที่ยงวันนี้นิดนึงค่ะ พี่ดอนดึงดาวเนาะก็มาแจ้งเกม พี จี ไว้สี่เกมค่ะ อ่า พี พี สี่เกม แล้วก็โจ๊กเกอร์สี่เกมเนาะเออ ก็นี่แหละในกลุ่ม Lucky Time เนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกนี่แหละมามาพูดคุยกันค่ะ นี่ว่าไปเล่นเกมยังไง หรือว่าเกมยังไงมีแบบเกมไหนแตกอยู่เนาะแล้วก็วิธีการเล่นแบบไหนในช่วงเวลาไหนเนาะมีนี่แหละก็พ่อค้าอะไรเนี่ยขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็คนนี้ก็มาบอกเนาะวิธีการเล่นหรือว่าเล่นเกมยังไงให้มันแตกหรือว่าเล่นช่วงเวลาไหนเนาะก็มีในกลุ่มนะคะ ประมาณนี้เนาะในกลุ่ม Lucky Time ใครที่ยังแบบไม่ได้เข้ามาเนาะก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ก็เจ๊ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์แรกแล้วเนาะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจ๊จะไปลองเล่นแปะดูนะ ในรอบเที่ยงวันนี้ก็อยู่ในช่วง Lucky Time ของพี่ดอนดึงดาวด้วยนะคะ มาดูว่าแปะมันจะแข็งมันจะเกลือหรือเปล่าเนาะเพราะเมื่อคืนไม่ไม่ใช่เมื่อคืนดิเมื่อวานเจ๊ก็ได้มาเนาะเออมาดูอีกวันนี้มันจะทำกำไรให้เจ๊หรือเปล่าเนาะโอเคฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะไปกันเลยค่ะกับเกมอีแปะ Caishen Wins ค่ะ อ่ะโอเคก็มาค่ะ ก็เอาทุนมาที่แปดร้อยกว่าบาทเนาะแปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเจ๊จะลองเล่นแบบกด auto เพื่อหา combo ก่อนนะ มันก็เหมือนเหมือนกันเนาะกับการกดมือนั่นแหละอุ้ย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 อย่าบอกนะว่าเข้าฟรีนะคะฟรับฟรับฟรับโอ้โหอีดอก มาให้ลุ้นเพื่อ อืมก็นั่นแหละก็มันคล้ายๆกันเนาะกับการกดหมุนมือหมุนมือนั่นแหละ แต่คือแบบเราก็ไม่ต้องกดเองนะอ่าสวยค่ะ มาประทัดฟรับต่อเนื่องค่ะแบบนี้แหละ นี่หา combo สวยๆแบบนี้ โอ้โหหนึ่งโอ้ยยังมี combo ต่อเนื่องค่ะ โอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท แบบนี้แหละที่มันน่าซื้อค่ะอีดอกนะ มาเลยค่ะ ซื้อเลยค่ะ โอเค ก็วันนี้ก็จะเน้นเนาะเน้นแบบการกด auto หา combo อย่างเดียวเลยเนาะขี้เกียจปั่นค่ะขี้เกียจกดเนาะเข็ดนิ้วค่ะอีดอกอ่ะมาดูซิมันจะได้กี่ตัวเนาะสี่หรือห้าตัวเอ่ยโอเค ช่องสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นสี่นะแบบนี้นะ โอเคค่ะ มา เราไม่ต้องกดเยอะเนาะวันนี้เนาะก็เอาเป็นคูณสิบสองเหมือนเดิมค่ะ เพราะเมื่อวานก็เล่นคูณสิบสองแล้วมันแตกอยู่นะอ่าโอเคค่ะ วันนี้เอาเป็นสิบคูณสิบสองแล้วกันเนาะเออโอเคอุ้ยอย่าตกดำเด้ออ่าโอเคผ่านผ่านชิวๆค่ะอ่าโอเคค่ะ ก็เล่นคูณสิบสองนะเพราะเมื่อวานก็คูณสิบสองก็ได้มานะอ่ะเมื่อวานเล่นแปดคูณสิบสองหรือเปล่าเออ ก็วันนี้ขอเป็นสิบคูณสิบสองแล้วกันนะโอ้ยสวยค่ะเอ้ยนึกว่าจะคอมบง combo ใครดอก ดูซิวันนี้มันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะคูณสิบสองฟรับสวยงามค่ะประทัดลูกเจค่ะอึสโอ้โหเอแถวแรกไปไหนล่ะคะไอ้ดอก โอ้ยอ่ะถือว่าได้อยู่นะ ยังเหลือเจ็ดหมุนค่ะปรับโอ้ยลูกเคสวยงามค่ะอึสอือหือขอ combo หนักๆได้ไหมแปะ เจมาค่ะ เจราข้อจระเข้อีกแล้วค่ะฟรับโอ้โหลูกเออีกแล้วค่ะอือหือ ขอ combo แบบหนักๆไข่แปะโอ้ย โอ้โห ไม่มี combo หนักๆเลยไข่ดอก เคฟรับสวยงามตามสั่งค่ะประทัดโอ้โหประทัดลูกคิวสวยงามตามสั่งค่ะสิบลงมาสิบ ปะโถอีดอก โอ้ยสวยจ้ามาลงมาหน่อย ได้กำไรมาแล้วเนาะดูซิว่ามันจะสุดหรือเปล่าเนาะฟรับสวยงามค่ะ เปลี่ยนมันประทัดโอ้โห โอ้ยยังมีชิงฉาบขาได้อยู่คิ้วคิ้วอย่าสันดอกแดกค่ะอีดอกโอ้ยสันดอกแดกดอกแดกอีกแล้วค่ะ อือโอเค ก็ถือว่าได้อยู่เนาะได้มาสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทซื้อมาแล้วสามร้อยเนาะ อ่ะ มาเช่นเคยค่ะกดออโต้หาคอมโบสวยๆแล้วค่อยเข้าซื้อเนาะ มันก็เหมือนกับการกดมือนั่นแหละแต่คือเจก็ อ่าขี้เกียจกดค่ะกดออโต้นี่แหละ อืม อ่ะนิ่งเลยค่ะนิ่งเลยค่ะโอ้ย ไหนล่ะคะโอ้ยสวยค่ะคอมโบมา โอเคค่ะ สักหน่อยนะอุ้ยมา แปะนอนมาอย่างนี้ก็ต้องเข้าซื้อแล้วค่ะอีดอกอ่าสวยค่ะ มาขอเข้าซื้อเลยเนาะ ไม่ต้องคอมโบคอมโบแล้วค่ะแปะนอนสวยๆแบบนี้ก็ซื้อได้นะ แต่บางครั้งก็ตกดำค่ะ <laughs> แต่ก็ลองซื้อดูก่อนเนาะรอบนี้ว่ามันจะตกดำหรือเปล่านะแต่ส่วนใหญ่ก็จะตกดำเนาะปรับมา อย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะเอ้ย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 โอ้โหอีดอกเสียวค่ะเสียวตูดเลยเสียวแวบเลยค่ะอีดอกอุ้ยนะโอเค มาจ้ะข้างบนนะ อย่านะคะอย่านะคะแปะโอเคค่ะสวยสวยแบบนี้สบายสบายค่ะ อืม มาจ้ะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าเนาะ อุ๊ฟสวยงามค่ะ เอ้ยอย่านานอย่านานค่ะอีดอก เอสโอ้ยสวยค่ะ มาเอฟรับ เบาแล้วค่ะอีดอก อืมอย่านิ่งค่ะฟรับสวยงามค่ะลูกเคลูกเจลงมาฟรับสวยงามตามสั่งค่ะเอเอเอโอ้โหย ยังขาดทุนอยู่เนอะ เคสวยค่ะมา สักหน่อยไปคำนวณดีๆหน่อยสวยค่ะแบบนี้โอ้ยกำไรมาแล้วค่ะอีดอกฟรับสวยงามต่อเนื่องค่ะประทัดประทัดประทัดโอ้ย ไอ้ สามร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะโอเคยังเหลือห้าหมุนมีโอกาสกำไรมากกว่านี้แน่นอนค่ะแบบนี้ครับ เป็นยังไงล่ะ อึสโอ้โห work อยู่นะวันนี้นะก็สิบคูณสิบสองเนาะ อืมคูณสิบสองก็ได้อยู่นะแต่ข้างบนเจ๊ก็เอาแค่สิบพอนะเพราะกลัวตกดำไข่ดอกอุ้ยต่อเนื่องค่ะสิบลงมาฟรับเป็นประทัดค่ะ อึด ได้มาหกร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วค่ะหกเก้าหกเก้าเลขสวยไข่ดอกโอ้ย ประทัดสวยงามค่ะ ลงมาอีกอือ เฮ้ยถือว่าคอมโบดีอยู่นะแบบนี้นะ โอ้ยสวยค่ะแปะ very good มันเลิศค่ะเลิศอีกแล้วค่ะแปะวันนี้เนาะ โอ้ยสวยค่ะ ลงมาอือหือ สักหน่อยแปะไม้สุดท้ายฟรับสวยงามลูกเคไอ้ลูกเจจ้ะโอ้โหต่อเนื่องไปเลยคอมโบ โอเคถือว่าวันนี้เลิศอยู่นะ สิบคูณสิบสองเนาะเออเพราะเมื่อวาน แปดคูณสิบสองใช่ปะ วันนี้สิบคูณสิบสองก็ได้อยู่นะถือว่าคูณสิบสองก็มาอยู่นะอ่าโอเค มา อีกสักสิบหมุนเนาะ เพื่อหาคอมโบนะคะครับอย่านิ่งค่ะ อึดสวยจ้ะ โอเคคอมโบนี้น่าซื้อค่ะมาเลยค่ะ อ้าย สวยงาม อ่าคอมโบแบบนี้แหละที่เจ๊ชอบค่ะ ไปเลยค่ะ มากี่ตัวเอ่ยวันนี้รอบนี้ ห้าไหมห้าไหมห้าไหม เอ้ย สี่ตัวแน่นอนเลยค่ะโอเคสี่ตัวได้อยู่มา สิบคูณสิบสองเช่นเคยค่ะ รับไปค่ะ อย่านะคะอย่านะคะโอเคไปค่ะ สวยงามค่ะแหมวันนี้น่าจะไม่ได้ตกดำแน่นอนค่ะแบบนี้โอเคสวยๆเนาะเอ้ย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 โอ้โหอีดอก พอกูพูดว่ามึงไม่ตกดำมึงตกดำปั๊บเลยนะอีอือหืออีสักแปะมา เสียอารมณ์ค่ะอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียไข่ดอก อืม อ่ะ ขอเป็นเพิ่มเบ็ดเลยเนาะเออ จะเอาคืนค่ะโอ๊ยมาได้อยู่รอบนี้นะซื้อเลยค่ะ คอมโบปุ๊บก็ซื้อปั๊บไข่ดอก มาปุ๊บปุ๊บซื้อปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บไข่ดอกอ่ะโอเค สี่ตัวอีกแล้วเนาะ วันนี้รู้สึกจะไม่เห็นอ่า scatter ห้าตัวเลยนะ อืม มาจ้ะ สิบคูณสิบสองเหมือนเดิมนะอย่าตกดำนะแปะนะไม่เอาเลยนะนี่ไม้ละห้าร้อยเด้อโอเค ไหนละโอเค สวยงามค่ะ มาลุ้นข้างบนอีกแล้วค่ะมาอย่านะคะไปอย่านะคะอย่านะโอ้ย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 โอเค แหมเสียวเลยค่ะอีดอก อ่ะมาค่ะ รอบนี้เบ็ดสิบบาทเนาะดูซิว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าโอ้ยนิ่งเลยค่ะมาอะไรกันนิ่งแล้วค่ะอีดอกโอ้ยมาค่ะ เบาหวิวค่ะโอ้ยสวยงามค่ะอ่างเปาโตโตไกด์โอ้โหต่อเนื่องไปเลยค่ะอีดอก ครับ สวยงามค่ะถึงไหมเอ่ยถึงไหมเอ่ยลูกคิวโอ้ย อ้ายอีดอกถ้าลูกคิวถึงเด้อ เต็มเต็มไปเลยค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะลูกเคลูกเจค่ะประทัดลงมาค่ะครับเป็นลูกชิงฉับเป็นแทงอ่ะเอ้ยจะบอกนะว่าเขาฟรีนะ อึสอึสโอ้โหไม่เข้าก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีรุ้นไข่ดอก กำไรมาแล้วเนาะฟรับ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 โอ้โห เสียดายค่ะอีดอก มา ไม่เป็นไรค่ะ ก็กำไรมาแล้วเนาะ อีกเจ็ดหมุนค่ะ อึส โอ้โห ชิงฉับ ไปไหนละช่องหนึ่งเมื่อกี้ โอ้ย มาแล้วค่ะ มาช้าแต่มาชัวร์ค่ะแบบนี้ ฟรับ โอ้ย ลูกเออีกแล้วค่ะ ไอ้ ลายสวยๆไม่ค่อยจะเข้าเลยเนาะ ดูสิ ถ้าเปลี่ยนเป็น Y นะเมื่อกี้เนาะ ฟรับ สวยงามค่ะ อือหือ สวยงามต่อเนื่องค่ะ ลูกเจ เจลงมา โอ้โห เป็นประทัดค่ะ เจลงมา โอ้ย ดูสิ ไม่ยอมลงให้เนาะ โอ้ย อย่าบอกว่าหยุดแล้วนะแปะ ขอหน่อย โอ้ย มังกือ มังกือลงมาช่องหนึ่ง มังกือ โอ้ย อ้าย อีดอก อืม ชิงฉับค่ะ ฟรับ โอ้ย อย่าบอก โอ้ย ประทัด โอ้ย เต็มแผงไปเลยไอ้ดอก ลูกนี้สวยนะ โอ้ย เอ ต่อเนื่องค่ะ เค ลงมา ฟรับ เป็น เจ ค่ะ เอ เอ เค โอ้ย ไม่มีแล้วค่ะ อ่ะ โอเค พอดีกว่าเนาะ เออ กำไรแล้วเนาะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด บาท กำไรทุกไม้ค่ะวันนี้เนาะอ๋อแต่ตกดำไปรอบนึงเนาะ ถือว่าได้อยู่นะ ก็ เล่นวันนี้ก็คูณสิบสองก็ใช้ได้อยู่นะ แต่ข้างบนก็แล้วแต่ แต่ละคนสะดวกเนาะ ของเจก็สิบคูณสิบสองวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ทุนไปที่แปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทเนาะ เออ ได้กำไรมา สองพัน กว่าบาทก็แบบนี้ก็พอแล้วค่ะ อย่างที่เจ๊บอกเสมอเนาะ กำไรก็สมควรเลิกค่ะ อย่าไปฝืน อย่าไปดึงดันเล่นต่อเนาะ ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ ไปแล้วค่ะ บายค่ะ เอ้ย ขออีกนิดนึงค่ะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Lucky Time ก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้เนาะ เจ๊ปักหมุดไว้ช่องแรกแล้วเนาะ คอมเมนต์แรกแหละ เออ โอเค ก็เข้ามาพูดคุยได้เนาะ ไปแล้วค่ะ บายค่ะ